โอ้
โอ้
ส้มจังได๋คือหลับตา
ส้ม
ส้มจังได๋ บ่แม่นส้มเขียวหวานบ่เนี่ย ส้มอีหลีบ่ ฮะ
บ่เอา บ่เอา
บ่เอา ต้นนี้ส้มแฮง เอาไปต้นไม้ ลองเบิ่งต้นไม้ดู
มันสุกบ่ทันสวนอยู่
มันสุกบ่ทันสวน เบิ่งต้นไม้ เอาต้นไม้มาซิมเบิ่งดู
ต้นนี้ก็นี่ เออ ต้นคือว่ะ
แม่นบ่ คือว่ารถบ่าวศรีเกต
มาก่อน มาก่อน
เบิ่งดู ซิมให้พี่น้องเบิ่ง มันแซ่บส่ำใด ส้มอิสราเอล เป็นไงต้นเนี่ย หวาน ใส่เอานวล เก็บส้มครับพี่น้อง มื้อนี้เก็บส้ม ส้มเขียวหวานครับพี่น้อง ส้มโอครับ กับบ่าวศรีเกตพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บส้มกับบ่าวศรีเกต เก็บไปพอได้กินครับพี่น้อง ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ครับ เป็นส้มธรรมชาติครับพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นปลูกแล้วบ่ค่อยได้ฉีดยานะครับพี่น้อง เวลาฉีดยา ฉีดยาส้มแมงโกลิดครับพี่น้อง ฉีดยาส้มแมงโกลิด แล้วก็จะมาฉีดนะครับพี่น้องนี่ บ่ได้ฉีดแบบว่าบำรุงเก็บขายครับพี่น้อง อยู่นี่นะครับ ตรงฝั่งนี้จะเป็นส้มแมงโกลิดครับพี่น้องนี่ ส้มแมงโกลิดนี่ก็ดกคักเด้อพี่น้องนี่ บ่ธรรมดาครับนี่ แต่ตัวนี้จะเอิ้นเป็นส้มสันไหลประมาณนี้นะครับพี่น้อง ส้มคั้นน้ำก็แซ่บอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคนที่ว่าเพิ่นเอาไปคั้นน้ำกินนะครับพี่น้อง แต่ว่าจะกินแบบส้มเขียวหวานบ้านเฮาก็จะบ่แซ่บครับพี่น้อง เพิ่นจะเฟื่อนๆจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าคั้นน้ำนี่แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย ตัวนี้ก็เก็บส่งโรงงานครับพี่น้องครับ หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆงามๆ ส่ำๆส้มโอบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องเนี่ย ส่ำส้มโอพันธุ์สีทองบ้านเฮา ไอ้พันธุ์อิหยังครับพี่น้อง ส้มโอน้อยบ้านเฮานะครับ ประมาณนี้แหละครับ ลูกใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องครับ ดกครับพี่น้อง ดก นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ เก็บส้มเขียวหวานไปไว้กินกับบ่าวศรีเกตครับพี่น้องครับ ดกๆครับพี่น้อง อยู่ทางไหนเนาะ บ่าวศรีเกต บ่าวศรีเกต โอ้ ไปทางพุ่นบ่ เก็บทางพุ่นบ่ หลังเลิกงานพี่น้องคือเก่าล่ะ หลังเลิกงานเก็บส้มพอได้กิน เอาไว้กินอยู่บ้าน เพราะว่าวันหยุดบ่ได้ออกมานะครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บส้มไว้กิน แล้วก็ไว้ฝากพี่ฝากน้องเฮาพอได้ซิมนำกันครับพี่น้อง คัดอยู่บ่นี่ เก็บคัดอยู่บ่ บ่คัดหลา
บ่คัด บ่คัด
เออ เก็บบ่คัดเพิ่นว่า เก็บเอาเลยเพิ่นว่าครับ บ่าวศรีเกต โอ้ คุมาใส่บ่
เอาถังมาใส่
เอาถุงมานำบ่
เอามาครับ
นี่ครับ บ่ได้คัดครับพี่น้อง แต่ว่าซุมหน่วยใหญ่ๆเพิ่นจะคัดล่ะครับ เพิ่นจะคัดเก็บเข้าไปขายในคีบูธครับพี่น้อง อยู่ช็อป อยู่ช็อปคีบูธเพิ่นจะเก็บไปขายแล้วครับ คัดใส่บอกไปเก็บ เอ้า วางได้ซิมบ่น่ะ บ่ เก็บพร้อมกินพร้อม เอ้า ส้มจังได๋ บ่ปอกเปียกกัน กินเท่าใด พูดน่ะ กินส้มบ่ปอกเปียกพี่น้อง บ่าวศรีเกต ได้เฮ็ดไปเนาะ บ่าวศรีเกตเอ้ย นะครับ
หวานครับ หวาน
บรรยากาศหวานมันว่าบ่าวศรีเกต บรรยากาศหลังเลิกงานครับพี่น้อง มาเก็บส้มพอได้ไปกินครับพี่น้อง สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พามาเก็บส้มคือเก่าพี่น้อง มาทักทายเก็บส้ม หาหน่วยงามๆ บ่าวศรีเกตมาซิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่ มันหวานแท้บ่
เดี๋ยวครับไปต้นไม้ครับต้นนี้ชิมแล้วครับต้นนี้ชิมแล้ว
ต้น โอ้ต้นนั้นซิมแล้วเป็นไงรสชาติต้นนั้น
ต้นนี้อยากขอบเปรี้ยวหวานนะครับ
เปรี้ยวหวานเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง
นิดนึง
บรรยากาศ มันก็จะมีหน่วยที่ว่าเพิ่นสุกเต็มที่ก็จะหวานพี่น้องน้อยๆก็มีหน่วยใหญ่ก็มีปนกัน คือว่าบ่ได้แต่งครับพี่น้องบ่ได้แต่งเอา บ่ได้แต่งเอาคือว่าเพิ่นเก็บไว้นี่ประมาณ21ต้นครับพี่น้องสำหรับส้มอยู่แปลงนี้นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นให้มาเก็บนะครับพี่น้องพวกผมบ่ได้มาเก็บครับ มาเก็บเพื่อที่ว่าเอาเข้าไปในช็อปครับพี่น้องไปขายในหมู่บ้านนะครับ ไปขายแบบคล้ายๆผลผลิต ของสวนนี่ไปขายในหมู่บ้านขายถูกๆนะครับพี่น้อง บ่ได้ขายแพงครับ ให้เด็กน้อยมาเก็บเพิ่นก็เฮ็ดหล่นเต็มพื้นพี่น้องมันแต่เสียดายหลายครับ เพิ่นก็จะคัดเอาต้นหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเก็บเข้าไปขายหน่วยน้อยนี่ก็เก็บไว้แบบนี้ครับพี่น้อง คัดเอาหน่วยใดที่ว่าเบิ่งแล้วมันหวานนะครับพี่น้อง ก็เก็บเข้าไปขาย ที่เหลือก็เก็บไว้นี่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็จะมาเก็บเป็นช่วงๆหรือว่าคนไทยเฮามาเก็บไปกิน ก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นบ่ได้แพงครับเอาไว้กินแล้วก็คนในคีบูต ที่เป็นคนงานนะครับพี่น้องคนงานทำงานในคีบูตนี่ สามารถมาเก็บไปกินได้ครับพี่น้องบ่แม่นว่าคนในคีบูตมาเก็บได้เบิดทุกคนนะครับพี่น้อง ที่มีตำแหน่งเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มป่าเฮ็ดงานอยู่ สวนอยู่ป่าบักม่วงสินะครับพี่น้องหรือว่าเฮ็ดงาน เกี่ยวกับของคีบูตเฮาเนี่ยนะครับพี่น้อง ก็จะมาเก็บเอาไปกินได้ครับพี่น้อง ไปทางไหนล่ะบ่าวศรีเกต โอ้หาหน่วยงามมาซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องถ้าเบิ่งอยู่เด้นี่ นี่ครับพี่น้องบ้านเฮานี่ถ้าปลูกได้แบบนี้โอ้งามหลายพี่น้องนี่ผมว่า ดกคักดกแน่พี่น้องดกคักอีหลีครับ แต่ละงาผมวันงาจะหักครับพี่น้องนี่แต่ละงานี่ครับ ก็จะจงไว้แค่ร่องเดียวครับพี่น้องสำหรับบักส้มครับนี่ทางนี้ก็จะเป็นมะม่วงเชอรี่ครับพี่น้อง แต่ว่าแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าส้มแบบนี้เบิดครับพี่น้องป่าส้มเขียวหวานเบิด แต่เพิ่นจะโละออกมาปลูกบักม่วงนะครับหัวหน้าเพิ่นว่า มาไล่เบิ่งต้นทุนแล้วการผลิตนะครับพี่น้อง การดูแลแล้วก็มาเก็บผลผลิตรายจ่ายรายรับ บักม่วงนี่จะ บักม่วงจะได้กำไรหลายกว่านะครับพี่น้องบักม่วงจะได้กำไรหลายกว่าแล้วก็เฮ็ดง่ายกว่า เพิ่นก็เลยเปลี่ยนนะครับพี่น้องเปลี่ยนก็คือโละส้มออกครับพี่น้อง โละส้มออกก็มาปลูกเป็นบักม่วงนะครับปีนี้น่าจะเก็บหน่วยครับบักม่วงนี่ เพิ่นปลูกตอนก่อนผมจะกลับบ้านพี่น้องก็ได้3 ปีแล้วครับตัวนี้น่าจะเป็นปีที่4เนี่ยผมว่าต้นบักม่วงครับพี่น้องปีที่4น่าจะเก็บหมากครับพี่น้องปีเนี่ย น่าจะเก็บเอาลูกแล้วนะครับแต่ปีก่อนๆยังทันได้เก็บครับพี่น้องยังทันได้เก็บขายนะครับเพิ่นก็จะมาตัดมาแต่งไว้เรื่อยนะครับเวลาออกดอกก็ตัดทิ้งครับพี่น้อง แต่ปีนี้น่าจะฉีดยาแล้วก็เอาหน่วยขายครับพี่น้องขายหน่วย หลายนะครับนี่ตัวนี้ก็ประมาณ20 ไร่ได้ครับนี่ เป็นสวนส้มเก่านะครับอยู่นี่ปากม่วง หลายครับพี่น้องปากม่วงในคีบูตผมนี่ หลายร้อยไร่เลยนะครับปากม่วงตอนนี้ขยายหลายครับขนาดบักม่วงน้อยนี่ก็บ่ต่ำกว่า70-80 ไร่นะครับที่เพิ่นปลูกใหม่ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกลับบ้านไปแล้วนะครับ แต่ก่อนผมกลับบ้านก็ปลูกไว้หลายพี่น้องก็จะพอดี3 ปีเข้าปีที่4ก็จะเริ่มเก็บหน่วยครับพี่น้องบักม่วง งานก็น่าจะหลายพี่น้องช่วงนี้งานหลายคนไทยก็ได้เก็บส้มนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ เก็บส้มอยู่ครับพี่น้องเก็บส้มแมงโกลีดเพราะว่าอาหรับหรือว่าแขกเพิ่นก็มาบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเกิดสงครามกันเนาะครับ เพิ่นก็เลยบ่จ้างแขกบ่จ้างอาหรับนะครับพี่น้องเพิ่นย้านมีปัญหาหลาย คือเพิ่นบ่ให้เข้ามาทำงานในประเทศเพิ่นนะครับ ก็จะมีแต่คนไทยครับพี่น้องช่วงนี้คนไทยหรือว่าศรีลังกา หรือว่าอินเดียนะครับที่เพิ่นเอามาเฮ็ดงานเป็นแรงงานไทยนะครับ ถ้าเป็นแขกเป็นอาหรับที่พวกที่ว่าเป็นแขกบ่มีวีซ่านี่เพิ่นก็จะบ่ให้เขามาเฮ็ดงานนะครับช่วงนี้ นี่ครับ แรงงานไทยเฮากับ ผู้ใดอยู่ในเขตพื้นที่อันตรายก็ระวังตัวจักหน่อยครับพี่น้อง พื้นที่อันตรายนะครับแต่ว่าสำหรับพวกผมนี่อยู่ในพื้นที่สีเขียวครับพี่น้องปลอดภัยดีครับ เสียแต่ว่างานจะเมื่อยจักหน่อยนะครับจากเคยที่จ้างแขกจ้างอาหรับก็ จะเป็นคนไทยเฮ็ดเองครับพี่น้อง เฮ็ดเองแล้วก็จะเมื่อยจักหน่อยครับจากแต่ก่อนที่ว่าขับรถนะครับขับรถอย่างเดียว ขับรถเก็บผลผลิตให้แขกผู้เก็บนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องขับ ให้หัวหน้าเป็นผู้ขับแทนครับพี่น้องหัวหน้าผู้ขับคนไทยก็มาเก็บครับพี่น้องนี่ครับ กับประมาณนี้ครับพี่น้องการทำงานแต่ละมื้อเลิกงานแล้วก็ หาอยู่หากินคือเอาพี่น้องพอได้กินนะครับ ถ้าเฮาดูบ่ต้องห่วงครับพี่น้องในสวนนี่หลาย ของกินครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆมาก็พอได้ฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยนะครับ10หน่วย20หน่วยพอได้แบ่งปันกันกินนะครับพี่น้องนี่ ส้มเขียวหวานนะครับเดี๋ยวก็มีหนาบักม่วงเดี๋ยวก็เก็บบักม่วงครับพี่น้องไปไว้สู่พี่สู่น้องกิน อะโวคาโดนะครับช่วงนี้สวนผมก็จะมีอยู่หลักๆช่วงนี้ก็ เป็นพืชแบบว่าพืชยืนต้นครับพี่น้องอะโวคาโดมะม่วงนะครับ ส้มเขียวหวานนี่บ่หลายครับพี่น้องบ่นับใส่ครับ <laughs> บักนาวสิครับบ่ได้ซื้อครับอยู่นี่ครับหลายอย่าง
โอ้ให้มันเจ็บคือคัก
อินทผลัมเป็นไดบ่าวศรีเกตสิซิมบ่เนี่ย
ชิมกันครับตอนนี้มันได้ชิมเลยครับนี่ดกขนาดเลยนี่
เอาดกขนาดเอาซิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่บ่าวศรีเกต ภาพก็จะบ่ค่อยงามปานใดครับพี่น้องเพราะว่ามืดแล้วครับมืดเร็วช่วงนี้ 4:30 ก็มืดนะครับเพราะว่าเป็นหน้าหนาวหน้าฝนบ้านเพิ่น
โอ้ย
เสซิมให้พี่น้องเบิ่งดูมันเป็นไดหวานแท้บ่ โอ้
โอ้
สมจังได๋คือรับตา
ชมชมชม
สมจังได๋บ่แม่นส้มเขียวหวานมื้อนี้สมอีหลีบ่
เอา
ฮะ
เอาเอาเอา
บ่เอาตัวนี้สมแฮง
เอา
เอาไปต้นไม้ลองเบิ่งต้นไม้ดู
มันถูกกว่าทันสวนอยู่
มันสุกเบิ่งส่วนเบิ่งต้นไม้เอาต้นไม้มาซิมเบิ่งดู
เดี๋ยวตัวนี้ก็นี่ ตัวนี้คือว่ะ
แม่นบ่คือว่ารถบ่าวศรีเกต
มันก็
เบิ่งดู ซิมให้พี่น้องเบิ่งมันแซ่บส่ำใด ส้มอิสราเอล เป็นไงต้นเนี่ย หวานใส่เอานวลแกะนวลไหมพี่น้องมึงน้ำเนี้ยนวลมันน่ะ แกะออกแกะออกแกะออกมันซิมซื่อ
แซ่บแซ่บ
เอาแกะนวลออกให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
บ่ใหญ่มันบ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่
บ่ฉีกออกแม่ฉีกออกเบิ่งนวลข้างในมันแม่ฉีกออก มันเป็นนวลแบบนี้
ฉีกบ่ได้
บ่มีตัดเอามีตัดปาดตรงนี้ไหมนี่ปาดตรงนี้
มันบ่ได้
ปาดตรงนี้เบิ่งนวลมันแม่อย่าให้มันแตกนั่นแหละ ปาดออกบีออกด้วยบัดน่ะบีออกให้เบิ่งเนี่ยมันมืดแล้วมันก็จะบ่ค่อยเห็นมันไดพี่น้อง
ใครเห็นดอกมันมืดแล้วนั่น
เดี๋ยว
หูหนามหลายหลาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนั่นเปิดแฟลชก็เห็นนั่นตัว
หนามหลายแฮง
นั่นบ่ได้เปิดแฟลชที่แรก หวานยนบ่ต้นเนี่ย
หวานหวานหวาน
เอา พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่น เมื่อกี้บ่ได้เปิดแฟลชพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันมืดเร็วครับพี่น้องนี่น่ะหน้าหนาวครับพี่น้องนี่ครับ ก็จะเก็บเอาจักคู่นึงเนาะบ่าวศรีเกตเนาะบ่เอาหลายเอาจักคู่นึงพอได้กิน พอได้แบ่งปันพี่น้องเขาก็เลือกเอาแตัวหน่วยหวานๆเด้อ
หลวกหมูเด้อหวานหวานนี่หวาน
เอาหน่วยใดบ่เป็นตะหวานก็บ่เอาไปเอาเก็บไว้รอไว้ให้มันหวานก่อนนี่ครับพี่น้อง
หวานหวานแล้วล่ะ
รออีกบ่โดนก็หวานพี่น้อง
หวาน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 
อีกไม่นานก็หวานเพิ่นว่า
หวานหวาน หวานหวานนะอีก
หวานเบิดหวานเบิดเด้เหลือแต่หน่วยสมๆพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ชีบุตรผมก็แบบนี้ครับหัวหน้าก็ใจดีพี่น้องบ่ได้ซีเรียส ของกินในสวนบ่ได้แพงครับพี่น้องขอแต่อย่าเอาไปขายนะครับ เขาเอาไปกินหรือว่า มีหลายจักหน่อยก็แบ่งปันพี่น้องเขานะครับ แรงงานไทยเขานำกันบ่มีปัญหาครับพี่น้องห้ามขาย
เพื่อนฝูงครับเพื่อนฝูง
แบ่งปันเพื่อนฝูง แต่ว่าเอาไปหลายก็น่าเกลียดเนาะ
ครับผม
เอาไปพอได้กินพอได้ซิมนำกันนี่ละ
ครับผม
นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ไปหัวมีส่งก็ได้กินนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพี่น้องก็จะพาชมบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้อง เก็บส้มเขียวหวานก่อนเลิกงานครับพี่น้องป๊าดบนนี้คือเป็นก้อนแท้ๆบ่าวศรีเกตเนี่นี่ย่างเข้าไปเบิ่งดูเนี่ยป๊าดเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยปัดโทปัดโทปัดโท
หวานหลายกันนี่
ปัดโทหันหน้ามาเบิ่งดูคนน่ะ เป้าคือดกคักดกเนี่ยมีตัดเอาลงเนี่ย พูดน่ะ
เลยตัดเลย
อ๋อไปตัดลงยังสั้น
โอ้ยผมเก็บเอาอยู่
เก็บเอาแล้วมันสิแตกถือเอาถือเอามันสิแตกโอ้ย
โอ้ย
ไปตัดปล่อยลงพื้นมันก็แตกตัวบักสมเด้ บ่าวศรีเกต นี่ครับพี่น้องกับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับนี่ครับบรรยากาศหาอยู่หากินยามมื้อแลงคือเก่าพี่น้อง มีอะไรก็หากินครับประหยัดเงินไปครับพี่น้องประหยัดเงินไปในตัวไม่ต้องซื้อครับพี่น้องครับ